พบกันอีกครั้งหนึ่งในชั้นเรียนภาษาอังกฤษนะครับ ธุรกิจโต้ตอบจากภาษาอังกฤษ ตัวอย่างที่นักเรียนเห็นอยู่ตรงนี้คือ เป็นตัวอย่างการสอบถามครั้งแรกของผู้สั่งสินค้าเข้าจากต่างประเทศ จากต่างประเทศมาเรานั่นเองหัวจดหมายจะเห็นวันที่เห็นไหมไม่มีที่อยู่เห็นไหมเป็นที่แล้วก็ Dear Sirs ขึ้นมาทันทีเลยคำขึ้นต้น ส่วนตัวจดหมาย เขาก็จะเล่ารายละเอียดต่างๆ ที่เราสั่งหรืออะไรที่ส่งไปให้ เพื่อจะดู ในที่นี้น่าจะเป็นพวกแคตตาล็อกเกี่ยวกับถุงมือ ที่เราส่งไปเขาดู paragraph จะมี paragraph แรก we learn from บอกรายละเอียด ที่สั่งของ Will you please send me อ๋ออันนี้เราขอรายละเอียดของเขานะอันนี้ขอรายละเอียดแคตตาล็อกต่างๆ Yours faithfully ก็คือคำลงท้ายในการขึ้นต้นจดหมายธุรกิจจะใช้คำว่า faithfully มากกว่า sincerely yours นะนักเรียนเห็นว่าพวก sincerely yours กับ faithfully การใช้ faithfully ดูมันจะหนักแน่นกว่าคำว่า sincerely yours นั่นเองนักเรียนเข้าใจในจุดนี้ด้วย Will you please send me a copy of your glove catalog? Your glove catalog ก็คือแคตตาล็อกของถุงมือต่างๆ และการใช้จ่าย price and term of payment คิดยังไง I should find them helpful to you also supply sample of the various skin in which the glove are supplied หรือจะบอกรายละเอียดว่าใช้หนังอะไรทำถุงมือนะรายละเอียดต่างๆทราบคำที่ควรทราบคือศัพท์ที่ควรนักเรียนควรทราบคือ ตัวแรกนี่เลยว่า main producer ผู้ผลิตรายใหญ่ อันนี้ก็จะอ่านภาษาอังกฤษนะ ภาษาไทยมันจะแปลให้อยู่แล้ว dealer dealer ก็คือพ่อค้า manufacturer ผู้ผลิตสินค้าจำนวนมาก เป็นโรงงานใหญ่ๆ various range range นี่อ่านว่า range ไม่ใช่แรงนะ range เป็นเสียงตัว e นะครับ various ranges ranges อันนี้อ่าน in illustrate catalog catalog ที่มีรูปประกอบส่วน latest price ราคาต่ำสุดคือราคาต่ำล่าสุด ราคาที่จะให้ คือ dump ราคาได้เท่าไหร่ เราจะต้องต่อรองราคาถูกไหม ธุรกิจต้องเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วน current price นี้ก็คือตารางราคาปัจจุบัน pattern card pattern ก็คือใบแสดงตัวอย่างสินค้า ส่วน trade discount ส่วนลดการค้าเป็นศัพท์เกี่ยวกับบัญชีทั้งนั้นเลยนะเราเรียนบัญชีเราได้ทราบในจุดนี้คำว่า bulk buyer คำ buy buyer buyer คำนี้ก็ buyers เป็นอังกฤษ buyer เป็นอเมริกัน นักเรียนต้องดูที่จุดนี้ด้วย เออ เยอะความหมายเหมือนกัน bulk buyer ก็คือผู้ซื้อจำนวนมาก ส่วน quantity discount ก็คือลดโดยปริมาณ ควรควรควรใช้ที่หรือ quantity discount ไม่ใช่ quality นะ อย่างถ้า quality จะเป็นว่าคุณภาพเป็นนักเรียนสังเกตจุดนี้ด้วย cash discount คือขายเงินสด Monthly statement พวกนี้นักเรียน Assessment order to stock allocation of purchase order customer reaction fast turnover ศัพท์ต่างๆ นี้นักเรียนไม่ใช่ว่าจะจำได้หมดทุกคำจำเอาแต่สิ่งสำคัญอย่างว่าวันส่งมอบของอย่างนี้นักเรียนต้องทราบ Steady demand glove ก็คือถุงมือง่ายๆ concession ให้การยอมรับคำว่า firm เนี่ยนักเรียนจะเห็นว่า firm กับ company แตกต่างยังไง firm แต่ถ้าเป็นแล้วนิยมใช้กับห้างร้านมากกว่า ถ้าเป็นบริษัทก็คือเป็นบริษัทใหญ่ๆ เพราะฉะนั้นคำว่า firm ความหมายก็คือบริษัท company ความหมายก็ความบริษัทอยู่บริบทที่มันใช้ครับใช้กับห้างร้านคือคำว่า firm See you then for the next chapter. Bye bye.